สกิดข่าวสิบเอ็ดเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสกิดข่าว สิบเอ็ด ต้องขอกราบพระเดชพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องสกิดข่าว สิบเอ็ด แล้วก็ช่องเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกช่องเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังท่านผู้ชมที่รับชมกันที่อยู่ต่างประเทศกันด้วยนะครับ Thank you so much for watching my channel and group group channel นะครับท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้เนี่ยผมก็มีข่าวด่วนที่จะมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ เป็นแฟนเพลงนักร้องรุ่นเก่านะครับในยุคของสุรพลสมบัติเจริญสมยศทัศนพันธ์ชัยชนะบุญโชตินะนักร้องในรุ่นนี้นะครับก็ คงยังมีนะท่านที่เป็นแฟนเพลงของนักร้องรุ่นนี้เนี่ยอยู่นะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเศร้าแล้วก็เสียใจสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าเราได้สูญเสียศิลปินท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักร้องรุ่นเก่านะครับท่านก็ คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งมา หกสิบสี่ ปีนะครับแล้วท่านผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครนะครับท่านอาจารย์วรรณวิโรจน์นั่นเองนะครับซึ่ง อาจารย์วรรณวิโรจน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะที่มีความเอากว้างขวางในวงการ ลูกทุ่งนะฮะนักร้องรุ่นเก่าๆนะครับตั้งแต่ยุคแรกมาจน ในถึงในช่วงของยุคสายันสัญญายอดรักสลักใจ ก็คือ ผู้ที่รู้จักอาจารย์วรรณวิโรจน์เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าอาจารย์วรรณวิโรจน์เนี่ย ท่านเป็นศิลปินนักร้องเริ่มต้นมาตั้งแต่วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญนะแล้วก็ย้ายเรื่อยมานะไม่ว่าจะเป็นวงไวยพจน์เพชรสุพรรณ และก็มาสุดท้ายที่วงดนตรีรวมดาวกระจายนะครับท่านเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกับครูชลธีทานทองนะชวนชัยฉิมพวงศ์นะแล้วก็มีศิลปินอีกหลายๆท่านนะฮะแล้วพี่วรรณวิโรจน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ ศิลปินรุ่นเก่าๆนะให้ความเคารพรักและก็นับถือนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับในเมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมนะครับอาจารย์วรรณวิโรจน์ก็ได้ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรานะครับที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครขออภัยนะครับเขตบางแคนะกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับแล้วก็ทาง ลูกหลานนะทางคณะเจ้าภาพก็ได้กำหนดสวดพระอภิธรรมศพ นะเป็นเวลาสามคืนนะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แปดนะฮะวันที่แปดธันวาคมจนถึงวันอังคารที่สิบธันวาคมแล้วก็จะทำการชำระกิจนะใน วัน ในวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะเวลา สิบหกนาฬิกานะครับที่ วัดเชิงเลนนะครับซอยท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางเจ้าภาพฝากมานะครับ กับเรียนไปยัง เพื่อนรักเพื่อนสนิทของอาจารย์วรรณวิโรจน์ นะฮะแล้วก็แฟนเพลงรุ่นเก่าๆที่มีความรู้จักมักคุ้นแล้วก็มีความชื่นชมนะฮะในตัวอาจารย์วรรณวิโรจน์ก็ ไปร่วมแสดงความไว้อาลัยให้กับอาจารย์วรรณวิโรจน์ได้นะครับที่วัดดังกล่าวที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นั่นก็คือวัดเชิงเลนนั่นเองนะครับพอมาพูดถึงอาจารย์วรรณวิโรจน์นะฮะก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่ง นะที่ทำท่าว่าจะดัง แต่ก็ยังไม่ดังนะครับเพราะว่ามีเพลงอยู่หนึ่งเพลงนะครับที่อาจารย์วรรณวิโรจน์ได้ขับร้องแล้วก็ปรากฏว่าติดชาร์ตในติดชาร์ตนะในคลื่นวิทยุสมัยนั้นนะฮะนั่นก็คือเพลงดวงใจเวียงจันทร์นั่นเองนะฮะและหลังจากนั้นครูไพบูลย์บุตรขันก็แต่งเพลงให้ร้องมีเพลงคนเจ็บแผลใจเสน่ห์สาวอิสลามหรือหรือรักสาวอิสลามแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นนักร้องท่านหนึ่งที่ ยึดแนวทางร้องในทางของทูลทองใจกันอีกด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์วรรณวิโรจน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะที่เป็นผู้ที่แนะนำแล้วก็เป็นครูที่สอนผมในเรื่องของการดำเนินรายการวิทยุเพราะว่าผมเองเนี่ยได้รู้จักอาจารย์วรรณวิโรจน์เนี่ยในช่วงที่ท่านมาดำเนินรายการวิทยุแล้วนะฮะแล้วท่านก็ได้ ชี้แนะนะฮะแนะแนวทางในการดำเนินรายการว่าจะทำอย่างไรมันถึงจะเป็นธรรมชาติทำอย่างไรถึงจะให้แฟนเพลงเนี่ยเขาอยากจะฟังเรานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็รู้สึก เศร้าแล้วก็เสียใจเพราะว่าอาจารย์วรรณวิโรจน์ก็คือท่านหนึ่งที่ผมเคารพรักแล้วก็นับถือนะครับในช่วงที่ท่านจัดรายการที่วิทยุยานเกราะให้กับวงดนตรีไวยพจน์พิสุพรรณช่วงนั้นท่านดังมากนะฮะดังในนามของวรรณวิโรจน์แต่ว่าชื่อวรรณวิโรจน์เนี่ยเป็นนามแฝงของท่านนะครับชื่อจริงๆของท่านคือเอ่ออาจารย์ชนะ พิมพ์แดงนะฮะแล้วก็ชื่อที่ท่านร้องเพลงในช่วงแรกเนี่ยท่านใช้ชื่อว่าชาติชัยโยในขณะที่อยู่วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญและหลังจากนั้นท่านก็เปลี่ยนมาเป็นวรรณวิโรจน์ในที่สุดเพราะฉะนั้นก็ย้ำกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสำหรับ เพื่อนรักเพื่อนสนิทผู้ที่รู้จักนะท่านที่อยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งเก่าหรือลูกทุ่งใหม่ก็แล้วแต่ที่รู้จักอาจารย์วรรณวิโรจน์นะหรือแฟนเพลงรุ่นเก่าๆที่มีความมักคุ้นกับอาจารย์วรรณวิโรจน์ก็ไปแสดงความไว้อะไรกันได้นะฮะไปร่วมกันฌาปนกิจศพนะฮะอาจารย์วรรณวิโรจน์ที่วัดเชิงเลนนะฮะซอยท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนะครับตรงนี้เจ้าภาพก็ฝากกับเรียนเชิญมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับเป็นข่าวสารที่เรารู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจที่ ถือว่าเราได้เสียบุคลากรท่านหนึ่งนะซึ่งเป็นคนรุ่นเก่านะฮะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่ได้ดับไปถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็ขอ เอ่ออาราธนาให้ดวงวิญญาณของอาจารย์วรรณวิโรจน์เนี่ยสู่สุคติสวรรค์ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับเอาเป็นว่าข่าวข่าวที่แจ้งมาก็คงจะมีอยู่เท่านี้นะครับแล้วก็พบกับสกิดข่าวสิบเอ็ดได้ใหม่คลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ